และในคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปรับทรงผมสไตล์ K-POP กันครับนี่ครับเราจะมาเป็นบอยแบนด์วงเกาหลีเลยนะครับทุกคนกับไอเทมที่มีชื่อว่า Noob Hair นั่นเองครับและ map ที่เราจะไปเล่นกันนะครับจะเป็น map ของ UGC Don't Move AFK นะครับทุกคนไปดูวิธีรับทรงผมกันเลยนะครับและเหมือนเช่นเคยนะครับให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าไปที่ร้าน UGC ได้เลยนะและเลือกไปที่ไอเทม Noob Hair นะครับสำหรับตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับเราจะใช้ถ้วยรางวัลจากการชนะเนี่ยใน map นี้จำนวน 55 ถ้วยรางวัลด้วยกัน ซึ่งการได้ถ้วยรางวัลจาก map นี้นะครับจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันครับตามมาดูกันเลย และสำหรับวิธีการได้ถ้วยรางวัลวิธีแรกนะครับคนทั้ง map เนี่ยจะต้องไม่ขยับเลยนะครับเป็นเวลา 30 นาทีด้วยกัน ซึ่งวิธีนี้มันจะค่อนข้างยากสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีคนแบบว่าเล่นโซนแบบนี้นะครับเดินไปเดินมานะ และอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะได้โอกาสได้มากกว่านั่นเองคือการ spin วงล้อตรงนี้นั่นเองครับและโอกาสในการหมุนวงล้อนะครับเพียงแค่เราออนไลน์ในแบบนี้ 5 นาทีเราก็จะได้การหมุน 1 ครั้งด้วยกัน และเราจะมีโอกาส 1%นะครับที่จะได้ถ้วยรางวัลเนี่ยจำนวน 2 ถ้วย ซึ่งตัววิธีนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้ถ้วยรางวัลที่ง่ายกว่าวิธีแรกนั่นเองครับ เราก็สะสมการหมุน spin ไปเยอะๆนะครับแล้วก็ทยอยหมุนไปเรื่อยๆนะ และการเช็คถ้วยรางวัลนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปที่ leaderboard ทางด้านขวาบนนะครับแล้วเลือกคำว่า leaderboard ได้เลย จากตรงนี้นะครับที่ผมจะมีทั้งหมดเนี่ย12 ถ้วยก็คือได้จากการหมุนวงล้อนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆว่างนะครับอย่าลืมมาปล่อยตัวเพื่อรับแต้มแล้วก็ไปรับไอเทมต่างๆกันได้เลยนะ แบบนี้จะมีไอเทมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่ๆเยอะมากครับทุกคน และในคลิปนี้นะครับต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายนอนหลับฝันดีแล้วครับทุกคน